ห้าเรื่องว้าวที่ซ่อนอยู่หลังกล้องของกองถ่ายละครตามย่าบอก เอามาเมาให้ฟังก่อนที่ละครเรื่องนี้จะออกอากาศนะคะ เรื่องแรกค่ะ น้องเบสคำสิงห์เนี่ยเล่นละครกับช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นเรื่องที่สองนะคะ แล้วก็ผลงานเรื่องที่สองของชีวิตของน้องเบสเนี่ยก็เล่นกับผู้กำกับการแสดงคนเดิมที่เคยกำกับเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ นั่นก็คือพี่วุฒิอัษฎาวุฒิเหลืองสุนทรค่ะ เรื่องราวเรื่องที่สอง เรื่องนี้เนี่ยน้องเบสได้มีโอกาสมาเจอกับอาดาวดวงดาวจารุจินดา ซึ่งอาดาวก็หลงรักความน่ารักของน้องเบส แล้วก็ความจริงใจของน้องเบสค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าน้องเบสเนี่ยเอาเรื่องราวความรักของตัวเองเนี่ยไปปรึกษากับอาดาว อาดาวก็เลยรู้สึกว่าตายแล้วลูก ทำไมลูกมีความจริงใจขนาดนี้ เอ็นดูมากให้คำปรึกษาไปให้คำปรึกษามาเป็นป้าเป็นหลานกันในชีวิตจริงเลยค่ะ อาดาวรับน้องเบสเป็นหลานบุญธรรมเลยนะคะ ส่วนเรื่องว้าวเรื่องที่สามก็คือเรื่องนี้เนี่ยน้องเบสเล่นเป็นมะนาว ชื่อเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าเป็นนางเอกค่ะ แต่ว่าตัวจริงก็คือนิสัยเปรี้ยวเหมือนชื่อของตัวละครเลยค่ะ เพราะเวลามีฉากที่จะต้องปะทะกับนางร้ายก็คือหนูเล็ก เรื่องนี้หนูเล็กชื่อน้ำตาลนะ แต่ในเรื่องคือเปรี้ยวแซ่บมาก เวลาเขาปะทะกันเนี่ยเบสก็มักจะหลุดอาการที่แบบว่า มันหมั่นเขี้ยว จนหนูเล็กเนี่ยต้องสะกิดบอกว่าเบสเบสลูกใจเย็น เรื่องนี้หนูเป็นนางเอกลูก หน้าที่นางร้ายขอให้เป็นหน้าที่ของพี่นะลูกนะ มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องว้าวเรื่องที่สี่ค่ะ หนูเล็กเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นฉากอ่อยผู้ชายไม่ได้ทุกคนค่ะ เทคแล้วเทคอีก หนูเล็กบอกว่าพี่คะหนูไม่ถนัดการอ่อยผู้ชาย เบสบอกว่าพี่มันจะยากอะไรมันนี่หนูสอนให้ สอนยังไงก็ทำไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ หนูเล็กบอกว่าพี่คะให้หนูไปเตะผู้ชายยังง่ายกว่าอ่อยผู้ชายอีกค่ะ ส่วนเรื่องว้าวเรื่องสุดท้ายก็คือ พระเอกของเราอย่าง tiewhuii ค่ะทุกคน ทราบไหมคะว่าความน่ารักของพระเอกใหม่แกะกล่องคนนี้เนี่ยนะคะ น้องเบสเล่าให้ฟังว่าพี่เรื่องนี้พระเอกจะต้องแบบยียวนกวนประสาทนางเอกนิดๆใช่ไหมคะ แต่ตัวจริงก็คือ tiewhuii แบบ เป็นผู้ชายที่แบบรักเดียวอ่ะ ซื่อๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆใดๆทั้งสิ้นจนเบสบอกพี่ ชีวิตจริงคือพี่เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเลยใช่ไหมพี่ไม่เคยเจ้าชู้เลยใช่ไหม tiewhuii ก็แบบใช่ใช่ ก็คือตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ย <laughs> น้องเบสก็เลยต้องแบบ อ่ะเป็นนางเอกด้วย เป็น acting coach ด้วย แต่งานนี้ทุกคน happy นะคะ เพราะว่าเขารักกันมากๆค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะคะผู้ชมขากับความสนุกสนานของละครเรื่องตำย่าบอก ซึ่งจะออกอากาศในคืนวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนเป็นตอนแรก หนึ่งทุ่มตรง ไปติดตามกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณย่าที่เสียชีวิตไปแล้วมาปรากฏตัวเป็นวิญญาณให้หลานชายที่แท้จริงได้เห็นเนี่ยจะสามารถทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างที่คุณย่าได้ประสงค์ตั้งใจเอาไว้หรือเปล่า ติดตามชมได้ทางช่องวันนะคะ